Boost Order เนี่ยที่ทางโครงการเนี่ยนำมาเชื่อมกับเราเนี่ยมาตอบโจทย์ในเรื่องของการค้าขายเรียกว่า Wholesale หรือ บี ทู บี แต่ซอฟต์แวร์ที่เรียกว่า บี ทู บี ที่ Boost Order เอามา แล้วเราเลือกใช้เขาเนี่ยร้านค้าจะสามารถมี login password เข้าที่หน้า web base แล้วระบบของ Boost Order จะเชื่อมต่อกับระบบ เอส เอ พี ของบริษัท ทั้งหมดนี้ร้านค้าก็สามารถเห็นออเดอร์สั่งออเดอร์ วิเคราะห์ยอดขายของตัวเอง แล้วก็จัดการระบบของวงเงินคงเหลือ จัดการกับระบบการชำระเงิน คิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ประหยัดเวลาบริษัทไม่ต้องไปลงทุนจำนวนเยอะๆนะประหยัดต้นทุน ที่หนำซ้ำโครงการ FinLab ยังไปเชื่อมงบประมาณของสวทช มาช่วยสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการ implement ให้เราอีก ก็เชื่อเป็นสิ่งที่ช่วยบริษัทอย่างมากเลยครับ การนำตัวเองเข้ามาอยู่ในข้อมูลที่อัปเดตเนี่ยจะทำให้เราสามารถเลือกใช้เทคโนโลยีต่างๆ ในต้นทุนที่เราเข้าถึงได้ แล้วเราก็จะหมุนเร็วกว่าคู่แข่งเรา ก็คิดว่าเป็นประโยชน์มากๆครับ